สำหรับ ASEAN Connect ในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนครับซึ่งล่าสุดครับทางประเทศจีนก็ได้มีการส่งออกรถยนต์ อี วี กว่า หนึ่งพัน คันไปสู่ภูมิภาคยุโรปครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่น MG โฟร์ ราวๆ หนึ่งพัน คันครับซึ่งถูกผลิตโดยบริษัท saic Motor ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของจีนครับ ถูกจัดส่งไปยังภูมิภาคยุโรปโดยมีการขนส่งที่ท่าเรือไหทงเทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ทางตะวันออกของจีนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยคุณสีเจียหลินครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของท่าเรือไหทงคาดการณ์ว่าการขนส่งรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนนี้จะใช้ระยะเวลาราวๆ ยี่สิบห้า วัน แล้วก็อาจถึงท่าเรือหลักยุโรปภายในกลางเดือนสิงหาคมครับ
欧洲毕竟是
ด้านเจ้าอ้ายหมิงครับรองผู้จัดการทั่วไปของบริษัท
全球最高
เอส เอ ไอ ซี International
它进入的地区
ระบุว่าการขนส่งครั้งนี้ได้คำนึงถึงความต้องการของแต่ละตลาดเป็นอย่างหลัก
不同跟不同的接触到，我们尊重每一个市场的这个需求。
โดยถ้าแบรนด์จีนได้รับการต้อนรับจากหลายๆตลาดจากตลาดแห่งอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะถือเป็นการขนส่งที่ ส่งเสริมผู้ผลิตรถยนต์ในจีนด้วย ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจีนมียอดจำหน่ายรถยนต์รุ่น mg ในตลาดยุโรปมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คัน และก็คาดว่ารถยนต์รุ่น MG โฟร์ นะครับจะเริ่มจำหน่ายในตลาดหลายแห่งของยุโรปในช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้ครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับรองประธานหอการค้าไทยในจีนครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถ อี วี ในประเทศจีนครับ สวัสดีครับอาจารย์ไพจิตรครับ จีนมองตัวเองยังไงครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมรถ อี วี ครับ
เอ่อผมคิดว่าจีนมองตัวเองในฐานะหนึ่งในผู้นำของผู้ผลิต รถยนต์พลังงานทางเลือกโดยเฉพาะยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าของโลกในวันนี้
ครับ
ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าจีนเนี่ยก็จะยอมรับว่าใน อุตสาหกรรมรถยนต์ระบบสันดาปเนี่ย นะครับไม่ว่าเขาจะเก่งยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นผู้ตาม นะเพราะเขาเริ่มต้นทีหลัง นะครับแต่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจีนเริ่มต้นพร้อมๆกับตลาดโลก
ครับ
นะครับกับผู้ผลิตรายใหญ่ๆของโลกเพราะฉะนั้นจีนก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ผู้เล่นเบอร์หลักนะของโลกในปัจจุบัน
การส่งออกรถ อี วี ครั้งล่าสุดเนี่ยครับจากเซี่ยงไฮ้ไปยุโรปถึง หนึ่งพัน กว่าคันตรงนี้ครับบ่งบอกอะไรได้บ้างครับ
อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนอีกส่วนหนึ่ง คือจีนวันนี้ไม่ใช่ผลิตรถยนต์ อี วี เพื่อตลาดภายในประเทศ
ครับ
เขาพยายามมองลู่ทางและโอกาส
他们的产品占比超过了
นะครับที่กว้างขวางมากกว่าจากตลาดต่างประเทศเพราะฉะนั้นการส่งออกรถยนต์นะครับโดยเฉพาะยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าของของจีนในช่วงหลังเนี่ยก็สะท้อนภาพดังกล่าว
百分之四十到七十。
เราเห็นจีนส่งไปแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานะ ซาอุประเทศในยุโรปช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นกลุ่มตลาดใหม่
The export stage.
ที่มีอัตราการเติบโตของรถยนต์
So
อี วี
one of the most important
จีน นะครับที่แรงมาก
strategic tourist
โดยเฉพาะยิ่งของ เอส เอ ไอ ซี เนี่ยของ แซก มอเตอร์ เนี่ยครับที่ส่งจากเซี่ยงไฮ้เข้ายุโรปเนี่ยนะก็ถือว่า แซก มอเตอร์ เป็นผู้เล่นรายหลักรายหลักนะของประเทศจีนก็สะท้อนว่า เอส เอ ไอ ซี นะแล้วก็ผู้ผลิตรายใหญ่ๆของของจีนเนี่ยมีศักยภาพสูงมากครับในเวทีโลกในปัจจุบัน
ครับ ในฐานะที่มองตัวเองว่าเป็นผู้นำรถ อี วี นะครับ เทียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เทสลา นะครับ ตอนนี้เนี่ย saic ที่ใหญ่ที่สุดในจีนเนี่ยอยู่ระดับไหนครับ อยู่จุดไหนฮะ
อ๋อเอ่อ saic ใหญ่กว่า เทสลา หลายเท่าฮะในตลาดจีนนี่ saic ก็เป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
นะของของตลาดจีนนะครับแต่อย่างว่าถ้าเรามองถ้าเปรียบเทียบไม่เป็นธรรมนะเราอาจจะต้องมองตัวเอ่อต้องบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับจริงๆแล้ววันนี้ saic กับ เทสลา อาจจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในระดับที่ใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับแต่ saic มีความหลากหลายของแบรนด์มากกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็ความความสมบูรณ์ของ supply chain นะครับแล้วก็ห่วงโซ่อุตสาหกรรมของ เอ่อ saic เนี่ยผมคิดว่ากว้างขวางมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเวิร์กที่อยู่ตรงปากแม่น้ำแยงซีเกียงเนี่ยนะครับเวลาเอ่ยถึง saic เนี่ยนะครับทุกคนรู้จักนะครับเพราะว่าเขามาเขามาแบบครบวงจร
ครับ
ศูนย์วิจัยพัฒนาเขาศูนย์ทดสอบรถยนต์นะครับฐานการผลิตใหญ่นะครับที่อยู่ตรงเซี่ยงไฮ้นะครับตามหลายๆเขตหลายๆเมืองในเซี่ยงไฮ้นะครับรวมไปกระทั่งจุดขายจุดจำหน่ายนะที่กระจายอยู่นะครับไม่ต้องแต่เฉพาะเซี่ยงไฮ้นะแต่ว่าทั่วจีนเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่สะท้อนถึงศักยภาพและก็ความสามารถในการแข่งขันของ saic ในในประเทศจีนได้เป็นอย่างดีครับ
จากที่ได้เห็นว่าเหมือนเทสลาจะมีการลงทุนในอาเซียนนะครับ ที่มีการไปคุยกับโจโควิโดโดที่จะลงทุนในอินโดนะครับ คิดว่า saic หรือว่าของจีนเนี่ยครับ จะมีการลงทุนในอาเซียนบ้างหรือเปล่าครับ ทางด้าน อี วี นะครับ
ครับ saic ปัจจุบันจริงๆแล้วเข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ผ่านผ่าน mg นะครับเอาแบรนด์ mg เข้ามาร่วมทุนกับ ซี พี ที่เมืองไทยนะครับตั้งโรงงานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่ อี อี ซี ของเรา
ครับ
นะครับถ้าถ้าผู้ประกอบการหรือคนที่อยู่ในวงการนี้มีโอกาสนะผมแนะนำเลยว่าทาบทามบริษัทขอเข้าไปเยี่ยมชมนะที่นั่นเป็นหนึ่งในต้องบอกว่าโรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์ทั้งระบบสันดาปและ อี วี ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ครับ
นะครับก็ก็จริงๆแล้วหลายท่านติดตามข่าวก็อาจจะทราบว่าแม้กระทั่งท่านเอกอัครราชทูตจีนนะประจำประเทศไทย
ครับ
ท่านหานจื้อเฉียงก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ให้เกียรติในการไปเยี่ยมชมโรงงานผลิต อี วี นะที่พื้นที่ อี อี ซี ดังกล่าวนะครับ
ครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่มาให้ข้อมูลพวกเราครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับและนี่ก็เป็นข้อมูลทางด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี ในจีนนะครับจากรองประธานหอการค้าไทยในจีนครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ ASEAN Connect ในวันนี้ครับ